สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับก็วันนี้ปลูกเสร็จแล้วนะสำหรับ ชุดต้นถอนที่เราจะปลูกรอบนี้ของวันนี้นะครับกับหมอนทองนะ ก็ปลูกเสร็จก็ต้องรดน้ำ สักนิดหนึ่งนะครับ สักนิดหนึ่งนะตอนนี้ผมกำลังเปิดน้ำให้กับทุเรียน หมอนทองนะครับ ที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณสัก 5,000 กว่าต้นนะครับ 5,000 กว่าต้นก็ ตอนนี้ทำการรดน้ำให้อยู่นะครับ ก็เพื่อสมาชิกท่านใดที่สนใจปลูกต้นทุเรียนถอน นะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับก็สั่งซื้อจองได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่เราถอนเนี่ยก็จะแจ้งไว้นะครับ สามารถสั่งซื้อผ่าน LINE @SIKINGPANDURIAN ครับตอนนี้ผม รดน้ำรดน้ำรดน้ำนะครับผมนี่ให้ดูกันอย่างนี้นะชัดๆ ตอนนี้นะครับ record วันนิดนึง record วันนิดนึงนะครับ วันที่22เดือน7ครับ 4 ทุ่ม 1 ที38วินาทีนะให้ดูกันนี้นะ นาฬิกาเนาะ ก็ ปลูกเสร็จนะครับก็อัดน้ำหน่อยอัดน้ำหน่อยนะครับให้ต้นของเขาเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะครับ ถึงแม้ว่าอากาศเนี่ยในการปลูกกลางคืนมันจะเย็นก็ตามมีความชื้นสูงแล้วก็จะ อัดน้ำเข้าไปนิดนึงอัดน้ำเข้าไปนิดนึงแบบนี้ ผมพยายามยืนเฝ้าอยู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดสัก5นาทีผมก็จะปิดละนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มการรอบการให้น้ำในช่วงเช้า เป็น step ของการปลูกต้นถอนนะครับใครที่สนใจปลูก นะครับ จัดได้เลยนะจัดได้เลย เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวกับบรรยากาศการรดน้ำต้นถอนหลังจากที่ผมปลูกลง ถุงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในรอบการจำหน่ายของปีหน้านี้นะครับติดตามดูได้ครับสวัสดีครับ